สวัสดีค่ะมาพบกันเช่นเคยกับร้านอุดมศักดิ์เกษตรยนต์นะคะวันนี้นะคะน้องพาพี่ๆมาชมนะคะเครื่องตัวนี้นะคะเป็นเครื่องรุ่นยันม่าเจ้าโรค11แรงครึ่งนะคะตัวนี้จะติดไดสตาร์ทเรียบร้อยแล้วนะคะพาราน้องตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ 29,400 บาทนะคะอันนี้นะคะบอกได้เลยว่าตอบโจทย์สำหรับคุณสุภาพสตรีและก็ผู้สูงอายุอย่างยิ่งนะคะเป็นรุ่นพิเศษของทางร้านเลยนะคะรุ่นไม่งอลูกง้อผัวนะคะพี่ๆท่านใดสนใจเนี่ยสามารถทักมาได้นะคะที่ร้านอุดมศักดิ์เกษตรยนต์นะคะมาค่ะเดี๋ยวน้องมา รีวิวนะคะเครื่องตัวนี้ให้พี่ๆชมนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นไดใหม่นะคะเราต่อไดใหม่ไว้นะคะนี่เห็นไหมคะเป็นไดใหม่แล้วเราต่อสายไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆแค่ที่ขั้วเนี่ยเขาจะเขียนไว้แล้วนะคะว่าขั้วบวกหรือขั้วลบนะคะพี่ๆก็สามารถไปต่อเข้ากับแบตเตอรี่ได้เลยนะคะเนาะแล้วก็เวลาสตาร์ทเนี่ยพี่ๆไม่ต้องยกวาล์วนะคะไม่ต้องยกวาล์วด้านหลังนะคะเพียงแค่พี่เร่งคันเร่งตัวนี้ไว้นะคะ คันเร่งตัวนี้นะคะเวลาทางร้านเนี่ยทางร้านจะใช้เป็นตัว ใช้ลวดเป็นตัวขึงเนาะเพื่อเวลาอัตราการเร่งนะคะเวลาถ้าพี่ๆซื้อไปแล้วเนี่ยพี่ๆสามารถล็อกตัวคันเร่งตัวนี้ได้เลยนะคะแล้วก็เวลาสตาร์ทแบบไม่ยากอะไรเลยนะคะง่ายนิดเดียวแค่ปลายนิ้วเท่านั้นนะคะ นี่เองนะคะนี่ค่ะจังหวะเดินรอบเบาของเครื่องนะคะ แค่นี้เองนะคะพี่สนใจเนี่ยสามารถทักมาได้เลยนะคะเห็นไหม ตัวเครื่องน้องนิ่มนะคะนิ่มมาก นะคะพี่ๆสนใจสามารถทักมาได้ตัวนี้นะคะเราเป็นเครื่องมือสองที่เราฟิตใหม่ทั้งระบบเรียบร้อยแล้วนะคะที่ร้านจะฟิตใหม่ทั้งระบบนะคะเนาะแล้วพี่ๆซื้อไปแล้วเนี่ยสามารถพร้อมใช้งานยาวๆได้เลยนะคะสนใจยังไง สามารถทักมาได้นะคะที่ร้านอุดมศักดิ์เกษตรยนต์ค่ะเดี๋ยวเรามาดูรอบอัตราการเร่งของเครื่องกันนะคะ นี่นะคะน้ำมันเครื่องขึ้นปกตินะคะ เห็นไหมคะง่ายนิดเดียวนะคะ เสียงเครื่องเพราะๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถทักมาได้เลยนะคะ ที่ร้านอุดมศักดิ์เกษตรยนต์นะคะ ร้านนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลดอนเจดีอำเภอดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เบอร์โทรติดต่อของทางร้านนะคะ เบอร์ 0836991959 ค่ะ แล้วก็พี่ๆถามกันเข้ามาเยอะนะคะ ว่าที่ร้านเนี่ย ขายชุดไดไหมที่ร้านจะไม่ได้ขายชุดไดนะคะ เพียงแค่ที่ร้านเนี่ยรับติดตั้งหน้าร้านนะคะ ไม่ว่าจะเครื่องยันม่าหรือคูโบต้าเนี่ยพี่ๆมีรุ่นไหนอยู่ จะนำมาติดไดสตาร์ทสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดกันได้นะคะเนาะพาราติดต่อพาราตัวติดตั้งไดสตาร์ทเนี่ยก็คือรวมติดตั้งแล้วของทางร้านนะคะละพาราจะอยู่ที่ 7,500 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจนะคะ สามารถทักมาได้เลยค่ะ พี่เวลาพี่เอามาติดตั้งเนี่ยก็สามารถนั่งรอกลับไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องทิ้งเครื่องไว้เนาะยังไงสนใจยังไงรีบทักกันเข้ามานะคะ ที่ร้านอุดมศักดิ์เกษตรยนต์ค่ะ